หากองค์กรของคุณกำลังมองหาตัวช่วย เพื่อสร้างประสบการณ์สุดพิเศษ และเพิ่มความเชี่ยวชาญให้กับบุคลากรในองค์กร TrueBusiness ขอแนะนำ VR Solution บริการออกแบบและพัฒนาคอนเทนต์เสมือนจริง Virtual Reality ที่สามารถออกแบบภาพเสมือนให้ครอบคลุมการใช้งานได้หลายรูปแบบ ทั้งการสร้างประสบการณ์พิเศษ ด้วยเนื้อหาที่แตกต่างสำหรับผู้บริโภค เพื่อให้การนำเสนอมีรูปแบบที่น่าสนใจ การฝึกฝนทักษะเฉพาะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความเชี่ยวชาญในการทำงาน เพิ่มความสมจริงสำหรับการศึกษาให้ทุกการเรียนรู้มีชีวิตมากกว่าแค่ภาพหรือตัวหนังสือ รวมทั้งมอบความบันเทิงที่เพิ่มความรู้สึกสมจริง ให้ผู้ใช้งานพึงพอใจมากยิ่งขึ้น VR Solution ช่วยสร้างประสบการณ์ เพิ่มความเชี่ยวชาญ ลดความเสี่ยง และลดต้นทุน ครบทุกคำตอบสำหรับการยกระดับในองค์กรยุคดิจิทัล สัมผัสจินตนาการอัจฉริยะกับ True 5G ได้แล้ววันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 1239 กด 1